สวัสดีครับ
ใส่อะไรนี่ใส่อะไรนี่แล้วก็นี่ขึ้นข้างบน
ใส่อะไร
จับใส่เองหมุนมาหมุนมาหมุนมาเขาล็อกหมุนเขาล็อกเอาไปทำให้มันเขาล็อก
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังที่ก่อนนะครับ
ใส่กล่อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาออกเลยเดี๋ยวพ่อจะเพิ่มล็อกก่อนหมุนเข้าไปมันเขาล็อก
สวัสดีครับพี่น้อง
มันเขาล็อกมันหมุนเข้ามาเปิด จับไว้จับไว้ให้มันเขาล็อก
ลอกกอฟิล์มครับกอฟิล์มครับ
ยังไม่สุดยังไม่สุด มันยังเข้าโบกไม่เข้าโบก เคลื่อนหาหมุนหมุนออกหา ล็อก ถ้าเขาก็ปีนว่านี่หนังมันสิกลับอันนี้กันไหนมันต้องมาจังสิล่ะขึ้นบน นั่นล่ะครับครับหมุนมาเลยหมุนมาเลยหมุนมาเลย เอาไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ โอ้ เธอแรกครับพี่น้องครับเธอแรกครับ
จะสั้นจะสั้นจะสั้น
ครั้งแรกครับกับการกอฟิล์มหนังครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่ครับ
ต้องกอมาใส่
จับหน่อยนะจับหน่อยนะเดี๋ยวค่อย โอ้มันลิ้นเก่ามันลิ้นเก่า
เจ้าก็ดึงไว้ที่
ก็ดึงไว้อยู่
เจ้าก็ดึงไว้ที่ นี่เจ้าก็ดึงดึงมองนั่นน่ะไว้
โอเคเอาค่อยหมุนไปค่อยหมุนค่อยหมุน พอหมุนตัวนั้นเลยบัดนี้ค่อยๆหมุนไป
เจ้าก็เฮ็ด
จับไปน้ำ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 
เจ้าก็เฮ็ด
จับไป
เดี๋ยวแรกไอ้ขีดจักรยาน
ยอดแล้วครับลงยูทูบเลยนะฮะ
นี่แหละครับพี่น้องครับที่ไม่
ว่าจะสาวอันนี้สาวไหม
สาวไหมครับไหม
ลงยูทูบครับบ่าวหำน้อยสาวไหมครับ
สาวฟิล์มครับกอฟิล์มครับ
โอ้ก็มีครับโอ้ยว่าสาวไหมครับ เข้าใจผิดก็ดี
คือคนคุ้มเครื่องใช้กับตัวนี้ มันต้องมีทักษะแล้วก็เขาแล้วก็ มันเหมือนกับมีสิ่งที่การจับคือการเก็บ
เข้ามือ คือเขาปันโอเคแล้วโอเค
มันก็เป็นตัวนี้เด้
ก็ต้องเรียนรู้มันไงอ้าวก็สายเป็นได้แต่มา
มันสิสะดุดมันหูเทคนิคเลยมัน
แม่น
คือคนหูใจเครื่องมัน
ผมบ่ยอมคนสายบ่ขาดเลย ผมยอมคนรักษาฟิล์มให้มันขาดแน่รุดแน่มันก็เป็นศิลปะในความคิดผมเลย แต่ว่าอย่าขาดรู้หลายเรื่องนึงสองเทื่อ
เอาเป็นหยังมันคือย้อ ผิดแล้วมันผิดตั้งแต่มองนี่แล้วนี่
มันก็ไหลได้แล้ว
เปลี่ยนบ่ นี่แล้วนี่มันผิดมองนี่เลย
เอากลับไปหุ่น เอาขึ้นไหม เดี๋ยวมันเปลี่ยนเดี๋ยวมันเปลี่ยน
ถ้ามันเดี๋ยวถ้ามันปีนเราก็อ้อมใหม่
อ้อมใหม่
อ้อมใหม่
แล้วก็ต้องกลับขึ้นใหม่
กลับขึ้นใหม่
ขึ้นไปก่อนกลับขึ้นไปก่อน
พอดีไหม
ได้ยังได้แล้วบอก
เออเอาเออ
เด็กใหม่ครับผมเด็กใหม่ครับ
ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
คือเรียกครับพี่น้องครับ กระถิ่นไม่สั้นๆเนี่ยครับไม่เคยครับ ของบ่เคยของเอียงนึงกันหน้าของเรากัน ของบ่เคยมันกระถิ่นสั้นๆนี่จักน้อยๆครับพี่น้องครับ
น่า สั้นแน่เนาะ
แมน
สิขึ้นมาแม่น
เคยเห็นเคยเบิ่งเลยเคยไปนั่งมันก็เห็นแมน
แสดงว่า จัง จังสันมันกับสั้นที่สั่น
ฮะ
จังสันกับสั้นบ่
สั้นเลยเนาะสั้นแล้วคนเจ้าเขามาจับตัดอยู่สั้นสูเลย
แค่นั้นนะ บ่ สั้นสูเลย
สั้นสู
โอ้
ครั้งแรกที่มันดีกันแน่นอน
ยังมันดีวะ
โอ้สมัยโบราณ
ไม่ไปก็บางไว้ผู้สาวหลายๆนี่เวลาไปสายบุญนี่มันเท่ยังไง
เคยแต่ไปนั่งเบิ่งเขาเห็นนะครับตัวไก่เบิ่งเขาเห็นนะบ่เคยเห็นแต่ว่าก็สิโอ้เป็นบุญวาสนาอย่างนี้
แต่สันมือกับมาเสียผู้ละ20 20สายอยู่โพสีบันเดิด กำลังสายไอ้วิ่งสุพัฒน์3อยู่เส้นลงนะ ลูกน้องกันก้อหนังแล้วจะได้จะเอาบักหนังบักหม่ำมาสวมมาไว้เนาะบัด เอาหนังสลงก็มามีบักหม่ำมาแซ่บ
หนังใหม่เนาะ
มันอยู่ในรังนั่นก็ใส่เลยเนาะใส่
ผมเลยครับผมเลยครับแรกนะครับผม พี่น้องครับ
เอา
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ
จับไว้จับไว้นี่เอา เอาเลยเอาเลย
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ พี่น้องต้องการหนังระบบฉายฟิล์มหรือว่า ระบบดิจิตอลกับมีไว้บริการครับพี่น้องครับ
เคยจะไปนั่งเบิ่งเขาเฮ็ดน่ะมันก็ไม่เคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดแต่ของ
ความชันขึ้นอยู่กับเลนเลย
เคยจะมานั่งเบิ่ง
แต่เลนดีมันคมกว่านี้อันนี้เป็นหนังมันหนังเก่า บัดนี้เลนเขาก็ขอเขามานำเขาก็บ่สามารถสิตัดเองได้ ดังเลนที่เขาหายมามือแรงโอ้คมแห้งแต่ว่ามันบ่แม่นใส่กำลังคนระยะของมันนะ
เดี๋ยวก็เล่นไม้เล่นเก่าคือกัน
ไม่เล่นมันอาจมันเป็นป่าออกขาวออก
ก็เลยใส่ปากกาจิ้มเขาไปในร่องมัน
ออกมั่วได้ มันอยู่กับเลนครับ
ใส่อยู่งาม
แมนอยู่กับเลนครับผม
ก็เล่น
เลนนี่ก็บ่ถือว่าขี้ไล่ เพียงแต่ว่าหนังนี่มันเก่าซื่อ
แต่ว่าจำกันไว้แล้วครับ
ผมเจ้าใหญ่กับใส่เล่นไง
บอกเจ้าก็เล่นเดียวกันนี่ว่าก็ถอย
ฮะ
ถอยระยะเอาให้มันได้
ว่า
ตัวนี้คือเฮาต่างไกลเกินไปมันเลยใส่เลนอีกชนิดนึงมา
ไปนู่น แล้วน้ำตลกไหม
ให้มันดูเกือบเต็มจอ จริงๆหนังเรื่องนี้ มันต้องขัดเบิ่ง
เป็นบุญวาสนาครับพี่น้องครับที่ได้ก่อฟิล์มหนัง
เลนนะว่าเลนมันทางใดเนี่ยต้องยิงระยะนี้ต้องไปผลมองนั่นพอดี
ความใฝ่ฝันในชีวิตครับพี่น้องครับ
อยู่ใกล้กับถอยได้กับชัดคือเก่าเนาะ
บ่คิดว่าสิได้มาก่อฟิล์มหนังครับ
แม่นครับ จัดที่เรา
นี่คือมิติของการฉายที่มันเห็นได้
ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องครับ
ถูกต้อง
โอ้มีบุญวาสนาเลยว่ากัน
ใส่ใกล้กับฉันที่เรา
แต่โปรเจคเตอร์นี่คือ
แต่ก่อฟิล์มหนัง
ไม่สามารถทำได้นะ
คือเลยนี่แต่ก็ฟิล์มหนังก็ดีใจแล้วครับหนังบ่ได้เบิ่งสร้างหัวมันครับ
ครับผม
ผมเบิ่งกระซังครับ
หนังอยู่ทางหลังผมครับ
หนังกระซังครับหนังเบิ่งจังไหนก็ได้ครับ
ก็ครับเกิดจาก
หนังมันอยู่ทางหลังผมครับ
กลยุทธ์ในหัวมันกับเลนการปรับเลน
หนังจังไหนก็ได้ครับ
ก็ได้ก็ได้ก็ม่วนละได้
เลนมันเคลื่อนไหวได้น่ะ
แสดงว่า
เคลื่อนล็อกได้
ใกล้ใกล้นี่แสงจะทอเก่า
ถูกต้อง
ใหญ่แสงกับทอเก่า
ครับก็ไม่เท่าเก่าหรอกถ้าไกลมากก็
มันเริ่มหนักแล้วครับ
ลดลงนิดหนึ่ง
มันเริ่มหนักแล้วครับ
แต่ความคมปรับได้ตลอด
มันเริ่มหนักกันได้ครับ
นี่คือความดีของ
มันเริ่มหนักแล้วครับ
หลอกเริ่มหนักแล้ว
แม่นครับหลอกมันเริ่มหนักแล้วครับ
นี่มันขึ้นผู้ใดอยู่เนี่ยไอ้ตอนที่เปิดสปอตไลท์ใส่ของหลวงหนังก็ยังเบิ่งได้คือเก่าชัดคือเก่า คือความคมไม่มีการเลือนหาย
บ่คือผมอยากรู้ว่ามันถอยออกมามันก็คือโปรเจคเตอร์บอลนะผมเลยถามเพิ่ม
ถอยมากกับคมคือเก่า
อันนี้จังหวะ
เดินไปกับคม
วันนึงนี่สองคนเราก็แล้วอยู่ครับ
แต่เขาสามารถเลื่อนเลนได้
เรื่องปวดแขนเลยครับเมื่อกี้ครับ
โอ้
แล้วท่าน
ผมเข้าใจแล้วการทำงานแหละคล้ายๆกับแผ่นขยายที่เฮาซอง
ถูกต้อง
อันนั้นเนาะ
ครับผม
ยิ่งสูงกับจับเอาหน่อยนึง
ครับผม
โอ้ ผมเข้าใจแล้วคนนี้เออไงมากผมเคยหูรักการนี่นะ
คือผู้ชายอยากให้มานั่งเบิ่งนั่งเรียนรู้
นั่นแหละครับ
มือนี่แม่นรู้มือนั้นเขาอาจจะนั่งกินเบียร์เบิ่งมูโต้สายมันต้องคอยสอนมันไปละ
เกิดมาผมได้
เนี่ยครับ
เครื่องฉายครับตัวนี้มันเกี่ยวกับหยังผม
พูดนักแข่งครับ
เห็นหนังสมัยเก่ามันถอย
เริ่มนักแล้วครับ
ถอยไกลเลย
นี่อันนี้ก็ถือว่าใกล้ได้เพราะว่าจอมันน้อย
โอ้โห
ถ้าเป็นจอ14 12อยู่แล้ว
เป็นยังชาคือเราเนาะ
แบบที่เราครับความคมปรับได้
คนละอย่างก็โปรเจคเตอร์เนาะลุง
คนเทียบกันมาได้หรอ
เบิ้ลสองเบิ้ลสาม
นี่ถ้าไม่มีติ่งงานกลางแป้งนะงานแป้งไม่ยีมาไปโทษเลย เอาความคมใส่กันเลย
บุรีรัมย์
บ่ไปเราไปเรา
สุดยอดครับพี่น้อง
ตอนนั้นมันบอกเพื่อนน้องไปอยู่
รักในชีวิตที่ได้พอ
ลบความ
เออ
พวกตะกล่องที่ขายดีครับ
ละลายแล้วครับ
เอาวันนี้มาแล้วแล้วเอาวันนี้มาแล้วกัน
ว่าที่ได้ ผมได้ยินว่าหลักการมันมีหลักการอย่างนี้นะผมก็เลยเข้าใจ
ละลาย
เลย
รอบแรก
แต่ก่อน
จาก
เขาเข้าใจว่า หนังมันต้อง
รอบนั้นรอบจ้ารอบจ้าเราต้อง
มันสื่อสายเป็นแบบนี้
มันมีรอบ
แต่บ่แม่น
รอบสองละลาย
ก็แล้วต้องเอาหัวลงดินมันจังสิกลับถิ่นพ่อจังสิแต่ก่อนเราบ่เข้าใจนะ เนี่ยก็สู้ที่จะนอนมาได้ดอก แต่ว่าเขาสิพยายามหาฟิล์มคำแพงมาไว้อยู่พวกหักแพงนะ
นักแข่ง
มีฟิล์มเลยหักแพงหนังมันทันรุ่นนะ
นักแข่งพี่น้องครับนักแข่งครับ
ไก่มาแล้วครับไก่มาแล้ว เขาขายมาซื้อดอกมันมีหลายกรอบเลยดอก
ไม่ได้ปวดแขนดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กำลังเสียหาหนังผากมาไว้จักเรื่องอยู่
ครับเรียบร้อย
เอาแกะกระดาษกาวแกะมาเลยครับแกะมาเลยครับ
ครับผม
นั่นนั่นร่างนั่นหนังฝรั่ง หนังฝรั่งอย่างดีเลยอย่างมากเลยนะ จะมาซื้อแต่ยังดอกแต่ว่า อ้าวที่เราให้มานะเราบอกว่า
สองกล่องเลยก่อน
แม่
นั่น
เขาบ่อยากเปลี่ยนกองใหม่เพราะเขาอยากให้มันเหลือเป็นร่างหนังแน่นะ
เราต้องสู้ไม่มีทาง
นี่คือร่างหนังดีอันนี้คือร่างพลาสติก
กำลังใจสำคัญมาก
ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดหลักสะสมเนี่ย แต่ก่อนเฮาก็มี 80 เรื่องแหละ เฮาขายไปบางช่วงก็เฮาของ
นั่นแหละครับ ครับ นะครับ ครับ นี่คนครับ
เอาละครับ นี่แหละครับ การกอฟิล์มนี่กออยู่สองพี่น้องครับ สองพี่น้องกอครับ ช่วยกันครับ ช่วยกัน
เกือบคนเดียวครับ ปวดแขนครับ ช่วยกันทำมาหากิน
สองพี่น้องช่วยกันทำมาหากินครับ
กำลังคั่วแล้วครับ หัวหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็มาใส่
สองพี่น้องนี่ก็ฟิล์มม้วนหนึ่ง
มาใส่โถมันไว้ โอ้ ใส่
อันนี้กล่องพลาสติกครับ อันนั้นกล่องหนังครับ อันนี้กล่องหนัง
หนังของแท้ครับ มันไปย่างเลยครับ ครับผม ตอนนี้ไฟกำลังก่อ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวเรื่องสุดท้ายเราชมหนังผู้หญิง 8 บาป
เอาเรื่องเพื่อนเสน่หามีไหมครับ
นี่ครับผม
เพื่อนเสน่หา แล้ว มาแค่ไหนเพื่อนเสน่หา
เออ ก็แต่เดี๋ยวเราต้องไปหาฟิล์มเรื่องตำนานรักคนรู้จอมาไว้นะเฮาเนาะ
เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ พบกันคลิปหน้า คุณจะฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ